สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูมิ้ม
และครูก้อยค่ะ
คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้พยัญชนะไทย
ในกิจกรรม
ภาษาสนุก
ครูก้อยคะครูก้อยคะได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
สงสัยเสียงออกมาจากในถังขยะแน่ๆเลยคุณครูมิ้ม
นั่นไงคะนั่นไงคะครูก้อย
เจ้าหนูสกปรกนั่นเอง
พยัญชนะตัวต่อไปคือนอหนู
นอเอ๋ยนอหนูหนูบ้านหนูนาวิ่งวนไปมานำพาโรคภัย
หนูเป็นสัตว์ฟันแทะที่เลี้ยงลูกด้วยนมมีฟันคู่หน้าทั้งบนและล่างมีความแข็งแรงและคมมากๆเลยนะคะ
ฟันของหนูยื่นโค้งออกมาเพื่อใช้กัดแทะสิ่งต่างๆเช่นโต๊ะตู้ค่ะ
หนูมีทั้งหนูบ้าน
และหนูนา
หนูบ้านจะอาศัยอยู่ตามทั่วไปไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ท่อระบายน้ำหรือแม้กระทั่งถังขยะนะคะ
หนูนาจะอาศัยอยู่ตามท้องนาขุดรูเป็นที่อยู่อาศัยเก็บพืชเกษตรของชาวบ้านกินเป็นอาหารทำให้ชาวบ้านเกิดความเสียหายมากๆเลยนะคะเด็กๆ
หนูเป็นสัตว์ที่แพร่พันธุ์ได้เร็วมากและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เร็วด้วยค่ะ พยัญชนะที่ตรงกับภาพหนูคือนอหนู
นอหนูอ่านออกเสียงว่านอ
นอหนูอ่านออกเสียงว่านอ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาลองเขียนนอหนูกันดูนะคะ ล้อรถ น้ำไหลลงมา กบกระโดด จรวดขึ้น เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะสิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงพยัญชนะของคำที่ขึ้นต้นด้วยนอหนูมีคำว่าอะไรบ้างคะ
นอหนูนอ
นอหนูนอ
นอนกนอ
นอนกนอ
นอนิ้วมือนอ
นอนิ้วมือนอ แล้ววันนี้ครูมิ้มและครูก้อยก็มีเพลงนอหนูมาฝากเด็กๆด้วยนะคะก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนเลยค่ะ
เจ้าหนูตัวน้อย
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 ส่งเสียงจี๊ด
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 มีที่บ้านและท้องนา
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 มีมากมาย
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 มีมากมาย เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะคะ พร้อมแล้ว
Music มา
เจ้าหนูตัวน้อยเจ้าหนูตัวน้อยส่งเสียงจีดส่งเสียงจีดมีที่บ้านและท้องนามีที่บ้านและท้องนา มีมากมาย มีมากมาย
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
เจ้าหนูตัวน้อยเจ้าหนูตัวน้อยส่งเสียงจีดส่งเสียงจีดมีที่บ้านและท้องนามีที่บ้านและท้องนา มีมากมาย มีมากมาย
สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไปครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย